บอกเลยเห็นหน้าดูๆแบบเนี้ยใจบุญมากบวชได้บวชไปแล้วค่ะ นี่ตื่นเช้ามาลืมตามาปุ๊บตกใจเลย คือหลานกับแมวรักกันเกิน คือดูสภาพมันน่าหมั่นไส้นะไอ้ส้มนะณเวลานี้ตีห้าก็เกือบหกโมงละหิวข้าวสิคะรออะไรป้านอมจ๋าช่วยหนูด้วยท้องหนูร้องจอกจอกอะต้องป้านอมครับโจ๊กปะฝากท้องไว้ที่นี่เกือบทุกเช้าอะค่ะเมื่อกี้น่าจะนอนได้ไปสองชั่วโมงถ้วนตื่นมาก็หิวอีกแยะวันนี้ก็คือมาสายหน่อยกับข้าวทำเสร็จเยอะแยะแล้วค่ะปกตินะไม่ได้นอนใช่ไหมมาประมาณตีห้าเป๊ะกับข้าวที่ป้าเขาทำเสร็จแล้วก็จะประมาณสิบอย่างมันน้อยไงพอมาสายหน่อยอุ้ยได้กินเยอะแยะก็เลือกมาสามอย่างแบบจุกๆห้าสิบบาทเองนี่ต้มจืดหน่อไม้ของโปรดแกคือตอนเช้าตาฉันก็จะลอยๆหน่อยและนี่ค่ะเจอพวกพี่ๆกันเลย
ตัวจริงน่ารักมากแล้วก็ friendly มากค่ะติดตามพี่แจมมานานมากแล้ว
นะชอบจะแกล้งกันอย่างนั้นนะแล้วคือเราก็เป็นคนเมาส์มอยไม่ค่อยเก่งเนาะทำตัวไม่ค่อยจะถูกตอนเวลามีคนแซวพอกินข้าวเสร็จใช่ไหมมาซื้อของไปใส่บาตรสักน้อยถ้าตื่นเช้ามากินข้าวทีไรนะต้องใส่บาตรการใส่บาตรเนี่ยมันสบายใจจริงอยากจะลุกมาใส่ทุกวันเลยอะ
อ่า
แล้วฉันเชื่อเลยนะวัยรุ่นสมัยเนี้ยไม่ได้ใส่บาตรกันนานมากแต่ฉันเป็นวัยรุ่นที่ชอบใส่บาตรนะคะเนี่ยเนี่ยมีแผนที่อยากจะไปใส่บาตรที่วัดใหญ่ตอนวันเสาร์ใช่ไหมมันอลังใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวว่างๆจะพาไปมาตัดภาพมาที่ตอนเย็นเลยละกันกะจะมาไหว้พระพิฆเนศทุกคนเห็นน้องหมานั่งกันอยู่เต็มเลยอะเห็นอะไรแบบนี้ก็คือทนไม่ไหวค่ะวนรถกลับไปซื้ออาหารหมาซื้อมาเลยสองสามซองแบ่งๆกันกินด้วยลูกนี่แล้วเอ็นดูนางกลัวค่ะส่วนฉันไม่กลัวอะไรเลยนางอยู่ตรงนี้กันประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบ ตัวได้อะฉันไม่กลัวหมากัดฉันเลยนะแล้วเห่าฉันด้วยแต่ฉันไม่กลัวค่ะฉันสู้ชีวิตเดินเข้าไปหาพวกนางเลยจริงๆที่นางกลัวๆแจมเข้าใจนะคือบางคนก็เคยทำลายน้องอะไรมางี้ถ้าฉันเห็นเมื่อไหร่นะฉันไม่ยอมหรอกค่ะฉันไม่ชอบเลยน้องหมาพูดไม่ได้เนาะ
นะเดี๋ยวมาให้ไหม
นี่ happy มากมาต่อมาเราก็มาไหว้พระพิฆเนศกันที่พึ่งทางใจอีกหนึ่งอย่างค่ะมาทุกครั้งทำบุญทีไรเราก็ต้องถวายน้ำมันตะเกียงนะเพราะว่าเราเกิดวันอาทิตย์เผื่อบางคนไม่รู้เนาะเกี่ยวอะไรกับเกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์ต้องทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างด้วยจ้าแบบพวกถวายค่าไฟถวายหลอดไฟเทียนอะไรพวกนี้เนาะน้ำมันตะเกียงถวายไปโลดนี่ทิกแชร์ทิกค่ะเมื่อกี้จริงๆนั่งอธิษฐานนานมากนั่งสวดนานมากแต่เพื่อความเร็วไงตัดให้มันแบบดูเร็วๆวันนี้ก็คือสบายใจและได้ทั้งทำบุญทั้งทำทานกลับไปนอนได้